ฮัลโหลทุกคน laohaiFrung อีกแล้วนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะทุกคนซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของการเรียนแล้วนะเพราะว่าเราจะเรียนจบแล้วทุกคน พูดแล้วก็แบบขนลุกเหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยก็คืออีกอาทิตย์นี้จะจบแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของการเป็นนิสิตแพทย์ หวังว่านะคะหวังว่าเนื่องจากว่าการที่เรามาระยองสี่เดือนใช่ไหมแป๊บเดียวจะหมดแล้วว่าแต่ว่าก็คือมันจะมีสองวีคที่เราจะต้องไปวนที่โรงพยาบาลชุมชนไม่ใช่โรงพยาบาลสูงไม่ใช่โรงพยาบาลทั่วไปแต่เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กกว่าที่อยู่ห่างออกไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่โรงพยาบาลชุมชนหรือว่ารพชเนี่ยเขาทำงานกันยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะพูดแล้วก็ตื่นเต้นแต่ก็ง่วงด้วยตอนนี้ง่วงมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่านะคะ นี่นะคะต่อไปนะคะก็คือเป็นการขั้นเอ้ย spoil เนี่ยนี่นะคะต่อไปก็เป็นการทำความสะอาดใบหน้านะฟรังใช้เหมือนเดิมเลยก็คือ Foreo นะคะคือปกติคือฟรังใช้แบบ Foreo Luna Mini ทู ใช่ไหมแต่วันนี้มีตัวใหม่ค่ะทุกคน spoil ปะเป็นแบบ Foreo Luna ทรี Plus นะทุกคนก็คือเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่คือมันเป็นสองโหมดในเครื่องเดียวทุกคนนอกจากแบบทำความสะอาดหน้าแล้วใช่ปะมันยังมีโหมดยกกระชับนวดยกกระชับใบหน้าด้วยทำให้แบบสกินแคร์มันแบบซึมลึกสู่ผิวมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับปุ่มทองทองอะอวดทองทองก็แบบเออเลิศขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมันนุ่มขึ้นด้วยทุกคนก็คือแบบพอเอามาทาบหน้าใช่ไหมรู้สึกว่าเออมันนุ่มจริงเหมือนแบบเราแบบถูไถกับแบบตุ๊กตาบนเตียงอะเนี่ย ยังไม่อยากตื่นเลยตอนเนี้ยซึ่งเนี่ยคือมันก็คือสามารถปรับได้ด้วยนะว่าเราจะเอาอะไรยังไงตรงไหนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า นี่นะคะมันก็จะสั่นๆไปทั่วใบหน้าแบบนี้ อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะพอใช้แบบ Foreo ช่วยทำความสะอาดใบหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบเออทำความสะอาดสะอาดขึ้นแบบ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกไปอันนี้มีอะไรปุ่มทองทองใช่ปะซึ่งปุ่มทองทองอ่ะพอเวลาเราแบบล้างหน้าทำความสะอาดใบหน้าคือมันจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Thermotech เออก็คือเป็นเทคโนโลยีความร้อนที่แบบช่วยเปิดรูขุมขนทำความสะอาดได้แบบเออล้ำลึกมากยิ่งขึ้นร่วมกับเทคโนโลยีการสั่นอย่างแบบ T-Sonic Pulsation มันก็จะทำให้ทำความสะอาดแบบเออทั้งสิ่งสกปรกเครื่องสำอางฝุ่นมลภาวะต่างๆได้แบบเออดีมากแล้วก็เนี่ยเท่าที่ใช้ก็คือแบบเออมันนุ่มขึ้นจริงๆอะมันแบบว่าสบายหน้ามากเหมือนแบบนวดหน้าไปในตัวเลยที่สำคัญนะคะก็คืออันใหม่เนี้ย Foreo Luna ทรี Plus เนี่ยสามารถปรับระดับความสั่นได้ด้วยถึงสิบหกระดับเลยนะอยากได้แบบอย่างนี้หรือว่าแบบเบาๆสบายๆก็สามารถเลือกได้เลยเนี่ยสะอาดปะ เออสบายเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างเจ้า Foreo กันด้วยนะคะ ก็คือหลังล้างหน้าก็คือรู้สึกเลยนะว่าแบบผิวมันสะอาดมากยิ่งขึ้นมากกว่าการใช้มือธรรมดาเพราะมือเรามันแบบเออมันหยาบมันด้านทุกคนมันแบบมันไม่ได้สะอาดขนาดนั้นอะไรเงี้ยพอใช้เครื่องมันก็แบบเออสะอาดมากยิ่งขึ้นแหละแต่สาวๆอย่างเราก็ต้องแบบเออบำรุงสกงสกินแคร์นิดนึงอะไรอย่างนี้ซึ่งนี่นะคะเราก็มีตัวช่วยเพราะว่าข้างหลังอ่ะมันคือมันเป็นหมวดนวดยกกระชับใบหน้าทุกคนมาเดี๋ยวเราทาสกินแคร์กันอยู่ๆอากาศก็หนาวงงปะใช่ปะกรุงเทพก็หนาวทุกที่หนาวคือหน้าแห้งนะคะเราต้องแบบมอยเจอไรเซอร์กันนิดนึงนะ อุ้ยเหมือนไปสปาเลยสบายมากซึ่งอันเนี้ยข้างหลังอ่ะคือมันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะปุ่มทองๆก็จะเป็นเออกระแสไฟฟ้า microcurrent ช่วยนวดยกกระชับใบหน้าอะไรเงี้ยพอทำงานร่วมกับ T-Sonic Pulsation มันก็จะยิ่งทำให้แบบสกินแคร์ซึมลึกสู่ผิวมากยิ่งขึ้นทำให้เราแบบเออไม่เปลืองสกินแคร์ใช้แล้วมันก็ต้องแบบลงไปข้างล่างหน่อยล้างออกไปหมดมันก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้นี่สบายมาก อืมอ้าว จบแล้วเหรอลูกใช่แต่ว่าจริงๆถ้าเราอยากทำซ้ำมันก็ได้ไงทุกคนแต่แต่ว่าวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปแต่งตัวรีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวไปไม่ทันนะคะรพชจะต้องแบบนั่งรถออกไปตอนนี้คืออยู่โรงพยาบาลระยองแต่วันนี้เราจะนั่งรถไปรพชกันสี่สิบนาทีไปค่ะนี่นะคะเราต้องมาเอา item สำคัญสำหรับการออกรพชนะคะ มุ้งค่ะบ๊ายบายนี่นะคะมุ้งเขาบอกว่าแบบเออที่พักที่รพชมันแบบแมลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งนี่นะคะมุ้งสองร้อยกว่าบาทแต่เท่าที่ดูเมื่อคืนเมื่อวานนี่คือมุ้งขาดไปแล้วรูนึงไม่รู้ขาดตอนไหนขาดตอนแกะหรือขาดตอนตอนไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยค่ะออมบังแดดได้เลยเนี่ยบังแดดก็ดีแดดร้อนพอดีกลายเป็นแบบที่กันแดดไปในตัวนะคะ <laughs> ไปรีบไปกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถแล้วนะแล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปรพชกันนะคะซึ่งรพชที่เราจะไปอยู่เนี่ยก็คือชื่อว่าโรงพยาบาลบ้านฉางนะอ่ะอธิบายเก็บความรู้นิดนึงนะก็คือรพชนะคะก็คือเป็นโรงพยาบาลแบบเออขนาดเล็กโรงพยาบาลชุมชนที่มีเตียงแบบน้อยกว่าแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงทุกคนแล้วก็มันจะมีขนาดใหญ่กว่านี้ก็คือรพทคือโรงพยาบาลทั่วไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยเตียงแล้วก็โรงพยาบาลศูนย์อย่างแบบเออโรงพยาบาลระยองอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นแบบเออมากกว่าห้าร้อยเตียงประมาณนี้ก็คือเขาแบ่งตามแบบขนาดเตียงซึ่งวันนี้ที่เราจะไปอยู่ก็คือโรงพยาบาลบ้านฉางนะดีเป็นโรงพยาบาลที่แบบเออ location ดีทุกคนมันคือแบบอยู่บนเขาแบบวิวดีอะไรดีเอยแล้ววันนี้ก็คืออากาศดีก็คิดว่ามันจะเป็นอะไรดีๆนะทุกคนก็คือกำลังจะเดินทางไปใช่จริงๆคือมีเพื่อนขับรถหนึ่งคนแต่ว่าเพื่อนแบบว่าบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าอ่ะก็อ่ะเห็นเสื้อไปก่อนเนี่ยเสื้ออ่ะนี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ก็ดีค่ะขับรถเหนื่อย
ก็คืออยู่รพชใช่ไหมคะด้วยความที่มันเป็นแบบโรงพยาบาลขนาดเล็กมีเตียงแบบเออน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะวอร์ดเขาก็จะไม่ได้แบ่งออกเป็นแบบสูสัน med เด็กชัดเจนเหมือนที่แบบเออโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลจุฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาก็จะแบบเป็นวอร์ดที่แบบเออรวมๆกันอะไรเงี้ยมีแบบผู้ป่วยทุกแผนกอยู่ในวอร์ดนั้นซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวฟางจะไปวนวอร์ดก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงคือเป็นวันแรกเลยที่แบบเออไปวนวอร์ดที่แบบโรงพยาบาลบ้านฉางอะไรเงี้ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ข้าวโพดจะไปอยู่ในวันนี้ก็คือ อี อาร์ เออก็คือ อี อาร์ ก็คือ
ห้องฉุกเฉิ
ห้องฉุกเฉินนั่นเองก็น่าจะอารมณ์คล้ายๆกับแบบโรงพยาบาลอื่นๆแต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูว่าแบบเอ้ยเคสมันจะต่างกันไหมยังไงระบบการทำงานต่างๆมันเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ ถึงแล้วจ้า อากาศมีความเย็นเย็นเย็นอยู่นะ นี่ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่แบบตั้งอยู่บนเขาทุกคนเห็นข้างหลังปะข้างหลังคือภูเขาอ้าวไม่เห็นค่ะตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูเป็นบนตึกคือจะเห็นแบบวิวภูเขาแล้วก็ข้างหน้าเป็นทะเลแบบฮวงจุ้ยดีเวอร์จะหาอะไรกินก่อนไหม
เออซื้อของกิน
ได้ ก็วันนี้อากาศดีนะคะ เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวเช้ากันตรงนี้เลย ตรงระเบียงเออที่โรงพยาบาลเขาก็จะมีแบบร้านขายของมีมินิมาร์ทมีของกินอย่างที่เมื่อกี้เห็นอะไรเงี้ย ก็ให้ feel แบบเออต่างจังหวัดตอนนี้อากาศดีด้วยก็อะไรก็ดีไปหมดเลย อืมอ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปราววอร์ดกันนะคะ อยู่ข้างบนตรงนี้เองเพื่อนบอกว่าเพื่อนส่งเวรมาก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงราววอร์ดวันแรกที่รพชค่ะ ชดา ตอนนี้นะคะก็คือเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วเราก็ได้ราวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้คือไปราวชั้นสามพี่ราวชั้นสี่แล้วพี่ก็ลงมาชั้นสามมาราวทับอะไรเงี้ย ก็วันนี้เคสไม่เยอะมากก็เลยแบบเสร็จเร็ว สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย แต่เห็นพี่บอกว่าปกติก็คือบางทีมันก็จะเสร็จเที่ยงอะไรอย่างงี้นะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศ มีความแบบโรงเรียนไหมแอบให้ feel แบบเราอะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเหมือนโรงเรียนสมัยแบบประถมอะไรเงี้ย มันมีความเป็นแบบตึกแบบเป็นห้องๆเป็นแบบระเบียงหน้าห้องอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยนึกออกปะเออ ก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักแพทย์ก็คือให้ feel ห้องพักครูมาก เข้าไปก็คือแบบเออเหมือนห้องพักครู นี่คือห้องพักแพทย์นะคะ เราจะพาไปรู้จักรุ่นพี่ชื่อพี่ตัวเป็น intern ปกติ intern ก็คือแพทย์ใช้ทุนใช่ปะก็จะเป็นแบบ intern หนึ่ง intern สอง intern สามอะไรเงี้ย ก็คือแบบสามปี แต่ว่าคุณพี่เขาแบบติดใจค่ะ ติดใจรพช เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบอยู่ต่ออะไรเงี้ย เหมือนน่าจะเป็นปีที่ห้าไม่ก็ปีที่หกละมั้ง เออ ก็แบบเอออยู่เรื่อยๆเขาแบบน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวพาไปรู้จักพี่ตัวกันอีกนะ ชาดา นี่คือห้องพักแพทย์นะทุกคนนะคะนี่คือพี่ตัว พี่ตัวทำอะไรอยู่คะ
งานครับ
ทำงาน <laughs> ทักทายหน่อยเร็ว เป็น intern อะไรแล้ว
อิน intern เทิร์นผู้น่ารัก
君の虜
เราเราเตรียมบทกันก่อนไหม
ไม่อันนี้เป็นแบบเรียวเราจะไม่เตรียมบทเราจะแบบถามสดตอบสด
ตายละ
สนุกไหม happy ไหมอยู่ที่นี่
สนุกมากครับโรงพยาบาลนี้ก็เป็นกันเองก็
แล้วตอนนี้สนุกไหมตอนถ่ายอยู่เนี่ย
สนุกมากเขินมาก
เขิน เขินมากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัวจะหายเขินเดี๋ยวเราจะถ่ายทั้งวันเลยวันนี้พี่ตัวก็จะหายเขินเองโอเค แล้วก็ว่างแล้วตอนเนี้ยกินดีกว่าเมื่อเช้าซื้อโอวัลตินร้านลุงมา นี่คือห้องพักแพทย์นะทุกคน ให้ feel เหมือนแบบห้องพักครูโรงเรียนไหม แบบเอกสารเต็มโต๊ะ ก็มีคนนั่งตรงนี้นี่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 อันนี้คืออะไรคะพี่ตัว
กล้วยหอมครับคนไข้ให้มาคนไข้น่ารัก
โอ้ยน่ารักเหมือนวันก่อนก็มีมะม่วงอะไรอย่างนี้ <laughs> ได้กล้วยกลับบ้านพักเที่ยงแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะทำไมไม่ออกกล้องอ่ะคุณอ่ะ
เขาเขินเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งหน้าก่อน
พรุ่งนี้ไม่ถ่ายแล้วถ่ายวันนี้
อะไรเอาพรุ่งนี้ด้วยสิ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแบบมาโชว์ความสวยของข้าวโพดให้ดูกันมาอยู่นี่ก็คือพี่ๆเลี้ยงดีมากกินดีอยู่ดีเป็นภาระของพี่ๆที่จะต้องพาเราออกไปกินข้าวแต่พี่ๆก็ยินดีมากเพราะว่าพี่ๆน่ารักอ่ะ
แต่แน่
แต่แน่ โอเคเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวบ้านฉางที่ให้แบบพี่ชวินชื่นชอบนี่เป็นเส้นปลาด้วยนะทุกคน
อุ้ยมันเป็นเส้นปลา
อืม อืมอร่อย ชิมเกี๊ยวปลาเดี๋ยวเกี๊ยวปลาปลานี่ฮะ อันนี้คือเกี๊ยวปลา อร่อยกินก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อว่าจะทำอะไรต่อ
นะ
หยกสดเวอร์
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลย หมดเลย
หมดนะครับซูมดู ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
พี่ตัวเป็นตากล้องส่วนตัว
และแน่นอนนะคะทุกมื้อการตั้งแต่อยู่ที่นี่มาไม่เคยมีมื้อไหนที่แบบเฮ้ยทำไมทุกคนหนีไปหมดเลยทุกคนเฮ้ยทักทายเลย คือตั้งแต่อยู่มาใช่ปะแบบวีคหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้เป็นวีคที่สองไม่มีมื้อไหนที่ไม่มีของหวานตบท้ายเลยก็คือไม่ใช่ของหวานก็คือจะเป็นกาแฟอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็แบบโอ้ enjoy เพราะว่าเราก็คือชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมากินกาแฟกันนะคะอร่อยมากโอเคคิดว่ามันอร่อยเพราะว่าทุกคนบอกว่ามันอร่อยนะคะโอ้ร้านน่ารักจริงๆแล้วมันก็มีสาขาอยู่ที่ระยองด้วยแต่มันตกแต่งคนละแบบกันนี่นะคะร้านยูครับกินกาแฟกันดีกว่าไปค่ะ เอ้ยจะบอกว่าแบบคือตอนแรกอะภาพในความคิดว่าแบบเอ้ยโรงพยาบาลชุมชนจะแบบเอ้ยกันดารเห็นคนบอกว่าอยู่บนเขาก็แบบโหเราต้องอยู่บนเขาแล้วเราจะแบบอยู่ยังไงอะไรเงี้ยเพราะด้วยความเป็นคนกรุงเทพอะไรเงี้ยใช่ปะแต่พอมาถึงก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้กันดารขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็แบบมีร้านอาหารร้านขนมร้านนู่นร้านนี่เยอะมากรถเยอะด้วยเห็นป้าเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนดีกว่า เรากลับมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ เราจะมากินเค้กที่เราซื้อมาจากยูคับกัน อ่ะพี่ตัวชิมเอาให้พี่ก่อน reaction reaction แบบถ้าอร่อยต้องว้าวนะพี่ตัว ว้าว <laughs> ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งน่ารัก
เขิน
อ่ะ รสชาติมันเหมือนอะไรวะ มันรัมจริงๆด้วยอ่ะ
หรอ
อืมมันแบบมันผสมแบบรัมอ่ะมีกลิ่นแบบเบียร์เค้กทำมาจากอะไรถ้าใครรู้โปรดคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะมันทำมาจากเบียร์หรือเปล่าแต่มันก็ไม่ดูมีกลิ่นเบียร์นิดนึงอาจจะเป็นรัมบวกเบียร์บวกเค้กบวกแป้งบวกน้ำตาล
ไหนชิมดิ
ในเวลางาน
อืม ไม่เอาไม่อยากออกไม่เอา
นะ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
อร่อยอร่อย
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ห้องพักแพทย์นะคะพอช่วงบ่ายใช่ไหม จริงๆ ถ้าสมมติมันไม่ได้มีเคสใหม่อะไรเนี่ยก็จะไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าสมมติมีเคสใหม่เราก็จะต้องไปรับเคสใหม่ที่วอร์ด เมื่อกี้ก็คือไม่มีเคสใหม่เลยวันนี้ก็เลยตอนนี้ก็คืออยู่ห้องพักแพทย์นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือไป โอ พี ดี แป๊บนึง เพราะว่าเหมือนพี่ไป โอ พี ดี เราก็เลยแบบดูช่วยพี่นิดนึงที่ โอ พี ดี แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้อยู่เวรก็เดี๋ยวไปอยู่เวรกันต่อที่ อี อาร์ นะคะ ก็คือเดี๋ยวไปหาที่ อี อาร์ ตอนนี้ก็คือแบบเออว่างๆชิลๆอะไรเงี้ย เออคือรพชเอาจริงเรารู้สึกว่ามันจะมีเวลามากกว่าโรงพยาบาลศูนย์อะไรเงี้ยเพราะว่าคนไข้มันจะไม่ได้เยอะเท่าอย่างที่บอกไปเพราะว่าแบบเออโรงพยาบาลมันก็ setting ก็อยู่ห่างออกมาแล้วก็จำนวนเตียงก็ลดลงอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติพอมีเคสหนักๆหรืออะไรที่แบบก็คือโรงพยาบาลชุมชนอาจจะไม่ได้มีเครื่องมือหรือไม่ได้มีแพทย์เฉพาะทางเพราะฉะนั้นพอสมมติเป็นเคสยากๆอะไรเงี้ยก็จะต้องแบบเออส่งต่อไปโรงพยาบาลที่แบบเออใหญ่กว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีเคสมา admit เยอะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเราว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแบบ setting รพชด้วยว่าตั้งอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คืออยู่ห้องพักแพทย์นะคะยาวๆไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงต่อ น่ารักเนาะ โอริโอน้องโอริโอ เป็นไงบ้างนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะเหนื่อยมากวันนี้ก็คือเคสแบบมาเรื่อยๆเลยเคสเยอะ
เหนื่อยเหมือนกันแล้วก็อยู่เวรต่อวันนี้ก็คืออยู่เวรต่อนะคะ
หมดแรงแล้ว วันนี้คือวันนี้คือโยนผิดปกติปกติคือจะแบบว่าเงียบการเป็นคนไข้
ปกติ อี อาร์ แบบ อีอาร์ รพชจะแบบคนแบบไม่ได้เยอะเท่าแบบตอนที่อยู่ระยองเนาะแต่ว่าเหมือนว่าพอวันนี้ก็คือแอบแบบคนเยอะกว่าปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหนื่อยๆนิดนึง
ใช่ ใช่ วันนี้มีคนไข้เยอะแบบ อี เอ็ม เอส ก็คือวิ่งว่อน <laughs> แต่ว่า
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนคะ
เราจะไปเดินตลาด
ใช่เดินตลาดทุกวันอังคารจะมีตลาดหน้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือว่าอาจจะแบบไปเดินตลาดหาข้าวเย็นกิน
ใช่
อ่าก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเธอแต่รู้ปะคือเมื่อวานอะคือตลกมากคือเมื่อวานคือฉันก็อยู่เวรใช่ปะแล้วก็คือเขาอะสั่งพิซซ่าสั่งไก่ทอดใส่ไก่มากินด้วย
เลิศ อ๋อพี่พี่เธอเหรอ
พี่พยาบาลใช่พี่พยาบาลสั่งไก่มากินแต่ว่าเขาอะมีพิธีกรรมหมายถึงว่าคือปกติถ้าสมมติว่ากินแบบไก่กินพิซซ่ามันจะเยินใช่ปะ
อ๋อพี่พยาบาล ฮะยังไงนะ อ๋อมันจะยืนใช่
ใช่แต่ว่าแบบที่เนี่ยเขาแบบ
อยากรู้เลย
แอบกินใต้โต๊ะ
อุ้ย
หรอ
ในวงการแพทย์เขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งไก่มากินแบบในเวรนะคะมันก็จะทำให้เวรเยินแบบเหนื่อยไม่ได้นอนอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช
เราก็จะแบบว่าไม่อยากสั่งไก่อะไรอย่างงี้มากินในเวร
่ ใช่ นอกจากกินแบบแอบแอบกินแล้วใช่ป่ะคือเขามีอีกพิธีกรรมหนึ่งคือเขาอะเหมือนเอาถาดพิซซ่าแล้วก็แบบพลิกอะพลิกก่อนหนึ่งรอบเหมือน
หรอ
Dairy Queen ที่แบบ
อ๋อหรือว่าต้องมีเทคนิคหรือเปล่าอาจจะต้องมีเทคนิค
อย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาเอาพิซซ่า ใช่ เขาบอกว่าแบบมันเป็นพิธีกรรมที่จะทำให้แบบมันเป็นแกนแก้เคล็ด
อ๋อเหมือนกันแก้เคล็ดนะคะเอ่อจะทำให้เวรแบบเย็นสบายนะคะ
ใช ถูกต้องก็คือแบบ อย่างงี้ก่อนก็คืองงเหมือนกันเมื่อวานแต่ว่าก็ดีค่ะพี่ดีค่ะอย่างเงี้ย
เนี่ย
<laughs> จบแล้วจ้าวันเมวันนี้
โหยคือหัวยุ่งมากเหนื่อยมาก
<laughs> เฮ้ยสัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์อะไรดีแบบรพชแบบว่าชอบอะไรในรพช
จริงๆชอบชอบคนไข้นะแบบคนไข้ส่วนมากน่ารักไม่ค่อยแบบก้าวร้าวเท่าไหร่
อืม
<laughs> เคยอยู่แบบที่อื่นมาก็แบบเจอคนไข้ก้าวร้าวดุดันอะไรเงี้ยแต่นี้คือคนไข้แบบส่วนมากเขาจะแบบเป็นคนสูงอายุมารับยาโรคประจำตัวอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบได้เจอญาติผู้ใหญ่
<laughs> เออแต่รู้สึกเหมือนกันว่าแบบโรงพยาบาลเล็กๆแบบรพชเนี่ยรู้สึกแบบคนไข้แบบเออน่ารักหมายถึงว่าด้วยความที่พอมันเล็กมันแบบมันจะไม่วุ่นวายมันจะแบบหมายถึงระบบต่างๆด้วยหมายถึงว่าแบบ
ใช่เหมือนอยู่กันเป็นครอบครัว
เออใช่ประมาณนั้น
ใช่อยู่กันแบบ family
มันเป็น family แบบเวเวลาแบบเออใครยังไม่มา โอ พี ดี ก็ให้ไปเรียกไปช่วยอะไรเงี้ย
ใช่เรียกไปช่วยกันเอ้ยกินข้าวอยู่ข้าวยังไม่ได้จะสองโมงแล้ว
เออ เออมีความเป็นแบบครอบครัว
ร้านข้าวแบบอีกหนึ่งวันสองวันจะจบแล้ว
ขอให้ได้นอนนะคะคืนเนี้ย
ได้ค่ะ
<laughs>
คือขอขอทุกวันแต่ว่าพระเจ้าไม่ค่อยเห็นใจเท่าไหร่
โอเคบ๊ายบายขอบคุณนะพี่โบบ๊ายบายค่ะจะจบแล้ว
บายบายน้องฟาง เย่
ไฮไฮไฮ ในที่สุดนะคะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในห้องพักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือเปิดประตูอยู่นานมาก
มันดูไม่มีแนวโน้มเลยอะ
นี่ก็คือเป็นบ้านพักนะคะมีบริเวณโอโถงกว้างขวางมากอันนี้คือชั้นล่างมีโต๊ะมีโซฟา มีพัดลมมีตู้เย็นด้วยนะคะอายุการใช้งานน่าจะหลายสิบปีอยู่แล้วเหมือนกันนี่ห้องน้ำก็คือห้องน้ำมาตรฐานนะคะแบบนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยแต่ยังไม่ได้ลองใช้น้ำว่าอุ่นจริงหรือเปล่าแล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนของเราเดี๋ยวเราจะพาไปดูเพราะเรามี item สำหรับที่เตรียมพร้อมสำหรับการมานอนในบ้านพักแห่งนี้เนื่องจากเป็นที่เลื่องลือว่าบ้านพักแห่งนี้นะคะจะมีแมลงเยอะเราก็เลยมีสิ่งนี้ค่ะ ทันนันดานทันทันดานนี่ค่ะก็จบการทัวร์ห้องพักแต่เพียงเท่านี้โอ๊ยเมื่อยเวอร์เหนื่อย นี่แหละค่ะก็คือก็กลับมานอนแบบนี้ ในในมง <laughs> ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว โอเคก็เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนแหละทุกคนกล่าวสรุปก่อนจบแล้วละกันก็ประมาณนี้นะชีวิตที่โรงพยาบาลชุมชนนะคะ จริงๆมันก็อาจจะแบบเออรูทีนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ต่างจากการใช้ชีวิตในแบบโรงพยาบาลศูนย์หรือแบบโรงพยาบาลอื่นๆมากนักอะไรเงี้ยแต่ว่าเออรู้สึกว่ามันสงบมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเหมือนพอมันเป็นโรงพยาบาลเล็กๆเออคนน้อยลงทั้งแบบคนที่ทำงานรวมถึงแบบเออคนไข้หรือแบบภูมิประเทศรอบๆอะไรเงี้ยค่อนข้างแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยรู้สึกแบบมีความออร์แกนิกเออเลยรู้สึกว่าแบบก็ดีอ่ะเหมือนแบบว่าความสงบมันก็คือเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้หาได้ง่ายในเมืองกรุงเออได้อยู่กับแบบเออชาวบ้านชาวบ้านจริงๆที่แบบเขาแบบเออก็คือแบบหวังพึ่งแบบเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็คนน่ารักคนทำงานด้วยก็น่ารักพยาบาลน่ารักโรงพยาบาลน่ารักมีความให้ feel แบบโรงเรียนอะไรเงี้ยอาหารก็อร่อยรอบๆก็ดีต้นไม้ก็สวยนกก็ร้องเพราะตอนเช้าแบบมีเสียงนกร้องจิบจิบใช่ประมาณนี้ใช่แล้วโอเคบ๊ายบาย good night ค่ะถ้าสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะถ้าสมมติว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแต่อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของการเรียนแล้วใช่ไหมงั้นคลิปหน้าอาจจะมาแบบว่าเรียนจบแล้วทุกคนจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายมางานรับปริญญาด้วยนะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่มาด้วยมากันเยอะๆค่ะบ๊ายบาย อ๋อเป็ดน้อย
ปิดไว้
เก็บไข่ให้ดูหน่อยเก็บไข่ให้ดูหน่อย
เป็นใส่ให้ดูเนี่ยเหรอ
น่ารัก
ที่ไหน
อันนี้คือกิจกรรมยามว่างเหรอคะ
ไม่ว่าไม่น่าว่าน้องหลุดน้องหนีแล้ว